ทีนี้เราลองมาดูนะคะในเรื่องของแอลกอฮอล์ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะคะแนวโน้มการศึกษาแอลกอฮอล์กับเทโลเมียร์ก็ปรากฏว่าเหมือนกันกับเรื่องสูบบุหรี่เลยนะคะก็คือว่าเก็บข้อมูลจากคนอังกฤษอันที่ทำที่ประเทศอังกฤษ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน เทโลเมียร์จะสั้นมากที่สุดในผู้ที่ดื่มหนัก นะคะ เราลองมาดูว่ามีอะไรบ้าง นะคะ ดื่มเท่าไหร่ถึงเทโลเมียร์สั้นเร็ว ตอนนี้ทุกคนลองประมาณตัวเองดูนะลองลองนึกทบทวนตัวเองดู เขาบอกว่าถ้าดื่มมากกว่า ยี่สิบเก้า ยูนิตต่ออาทิตย์ จะแก่เร็วที่สุดนะคะ ทีนี้เราก็คงอยากรู้แล้วนะว่า ยี่สิบเก้า ยูนิตนี่มันคือเท่าไหร่ เปรียบเทียบให้ง่ายๆ ยี่สิบเก้า ยูนิตก็คือ ไวน์ ไวน์นี้จะมีแอลกอฮอล์เฉลี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะไวน์ขนาดแก้วละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ย สิบ แก้วต่ออาทิตย์ พวกนี้จะแก่เร็ว หรือถ้าเป็นเบียร์ เบียร์ก็จะมีแอลกอฮอล์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แก้วละ สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ดื่มเบียร์วันละ เอ้ย อาทิตย์ละ สิบเจ็ด แก้ว อันนี้แยกกันนะ ไม่ใช่ไวน์สิบ บวกกับเบียร์ สิบเจ็ด นะ แยกกัน ถ้าเป็นไวน์ประมาณ สิบ แก้ว ถ้าเป็นเบียร์ก็ประมาณ สิบเจ็ด แก้ว คนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีเทโลเมียร์สั้นเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าใครดื่มถึงในระดับนี้ก็รีบลดลง จะได้แก่ช้าลงไปอีกนิดนึง นะคะ ทีนี้ก็จะมาดูว่า เอ๊ะ แล้วมัน มันเท่าไหร่ล่ะที่มันส่งผลต่อเทโลเมียร์จริงๆ เพราะว่าแอลกอฮอล์ถ้าได้จากเครื่องดื่มที่ดีก็จะมีผลดีต่อสุขภาพได้เหมือนกัน โดยเฉพาะไวน์ ก็บอกว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะส่งผลต่อเทโลเมียร์เมื่อดื่มมากกว่า สิบเจ็ด ยูนิต สิบเจ็ด ยูนิตนี่เท่าไหร่ ก็เท่ากับเครื่องดื่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เนี่ยเทียบเป็นไวน์เนี่ยนะคะ ประมาณ หก แก้วต่ออาทิตย์ ก็จะเกิดเรื่องขึ้นทำให้แก่เร็ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดื่มไวน์หวังประโยชน์ดีๆจากไวน์ก็อาจจะต้องลดปริมาณลง อย่าให้เกิน หก แก้วต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะได้สิ่งที่ดีๆจากไวน์ แต่ถ้ามากไปกว่านั้นก็ปรากฏว่าก็จะกลายเป็นการส่งผลเสียให้กับร่างกายมากกว่า